สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลกับผมลุงใหญ่ป้อมพระกาฬทุกทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆประจำวันนี้ครับ ไปดูฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ คู่ระหว่างเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ที เอส จี ฮอฟเฟนไฮม์นะครับ สำหรับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับสำหรับค่ำคืนนี้อาจจะเตะกันดึกสักนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปวิเคราะห์สถิติ ของทั้งสองทีมสักนิดนึงแล้วกันครับ สถิติการพบเจอกันมาสามนัดหลังสุดนะครับ ล่าสุดนี้ทั้งสองทีมเสมอกันมานะครับผมโดยเป็นฝ่ายของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่เปิดเลทราคามาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองก็ถือว่าเป็นฝ่ายของฮอฟเฟนไฮม์นะครับที่เรียกว่าเอาชนะแต้มต่อไปได้นะครับผมใครที่เรียกว่าไปอยู่บอลรองนะฮะ กินเต็มแน่นอนนะครับแล้วก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมไปเยือนเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายของฮอฟเฟนไฮม์ที่เก็บชัยชนะเหนือดอร์ทมุนด์ในปี สองพันยี่สิบ เช่นกันนะครับก็ถือว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างละหนึ่งครั้งแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่พบเจอกันมาก็เสมอกันมาสองประตูต่อสองเรียกว่ามีสกอร์นะครับสำหรับคู่นี้ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้าน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับรวมทุกรายการทั้งหมดที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดนะครับผม เป็นฝ่ายของดอร์ทมุนด์ที่เก็บชัยชนะไปได้สามนัดนะครับผมแล้วก็สองนัดสุดท้ายเนี่ยดอร์ทมุนด์ยังเก็บแต้มไม่ได้เลยนะครับผมล่าสุดเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับไฟบวกสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกในเกมลีกนะครับผมก็ถือว่าสองนัดที่ผ่านมาเป็นความล้มเหลวของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมนะครับแล้วก็แพ้แต้มต่อไปทั้งสองนัดด้วยนะครับ ส่วนผลงานในบ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ยังไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่นะครับเป็นการเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองได้แค่สองนัดนะครับแล้วก็แพ้ไปสามนัดถือว่าเป็นเกมที่ย่ำแย่มากๆนะครับผมสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็เอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปห้าประตูต่อสองนะครับแพ้แอตเลติกบิลเบานะครับผมในเกมอุ่นเครื่องนะครับศูนย์ประตูต่อสองแล้วก็แพ้ให้กับโบคุมนะครับผมในเกมอุ่นเครื่องเช่นกันนะครับผม สามหนึ่ง นะฮะแล้วก็เอาชนะ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมถือว่าผลงานในบ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม เรามาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างแล้วกันนะครับผมห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับผมฮอฟเฟนไฮม์เก็บชัยชนะทั้งหมดได้สองนัดนะครับแล้วก็เสมอสามนะครับยังไม่มีสถิติพ่ายแพ้นะครับล่าสุดเสมอกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับสองประตูต่อสองในเกมลีกนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายของฮอฟเฟนไฮม์ที่เปิดเลทราคามาต่อที่ ครึ่งลูกนะครับก็ ใครที่ไปอยู่บอลต่ออย่างฮอฟเฟนไฮม์เจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์ก็อาจจะทำให้เสียทรัพย์ได้นะครับ ผลงานเกมไปเยือนนะครับห้านัดหลังสุดของฮอฟเฟนไฮม์ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดล่าสุดเหนือเอาส์บวกสี่ประตูต่อศูนย์แล้วครับก่อนหน้านี้นะครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับ วิกตอเรียโคโรนนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้นะครับ ไฮเดนไฮม์นะครับแล้วก็เสมอสองนัดรวดกับอาร์เมเนียบิเลเฟลหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ไฟบวก หนึ่งหนึ่ง นะครับถือว่าผลงานยังย่ำแย่ทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบุตรดอร์ทมุนด์แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์นะครับ สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับสภาพทีมของดอร์ทมุนด์ค่ำคืนนี้นะครับผมก็ยังจะส่งกองหน้าตัวเก่งอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ลงไปแล้วสองนัดซัดไปสองประตูนะครับลงยืนเป็นตัวรุกนะครับให้กับทีมเช่นเดิมโดยมี จอมทัพตัวเก่าอย่างมาโกร้อยนะครับสองนัดหนึ่งประตูแล้วก็ดอนเยลมาแลนนะครับผมที่จะลงช่วยสนับสนุนอีกแรงหนึ่งนะครับ สำหรับดอร์ทมุนด์วันนี้จะมาในรูปแบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีในส่วนของเรเกอร์โคเบลนะครับผมนะครับแล้วก็เฟรกพัสลักนะครับอักเซลวิเซลนะครับมานูเอลอาคันจีนิโก้ชูนะครับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็มามูดดาฮูดนะครับส่วนเกมรุกจะมีดอนเยลมาแลนนะครับ โจเรน่านะครับมาโก้ร้อยรวมไปถึงเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยยังไม่มีรายชื่อของ ตองเกน ตองเกนฮาซานะครับที่อาจจะได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ ในส่วนของฮอฟเฟนไฮม์ครับวันนี้สภาพทีมโดยรวมๆแล้วเนี่ยครับผมยังส่งสามตัวรุกอย่างยาคอบบรุนลาเซนนะครับผมที่ลงไปสองนัดยิงไปสองประตูเช่นกันนะครับแล้วก็ จอร์จนิโอรุตเตอร์นะครับสองนัดหนึ่งประตูแล้วก็ซากิตอาดัมยานนะครับสองนัดหนึ่งประตูที่จะลงร่วมกันล่าตาข่ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ฮอฟเฟนไฮม์มาในแผนเดียวกันครับผม สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนำทีมมาโดยโอลิเวอร์บอลมันนะครับเกเวงอักโปชูมานะครับสเตฟานปอชนะครับเควินโฟกนะครับดาวินรอมเซบาสเตรูดี้นะครับแล้วก็อาร์ดี้ สามาเซคูนะครับคริสตอฟบอมการ์เนอร์แล้วก็จอร์จินิโอรุตเตอร์นะครับรวมไปถึง ซากิตอดัมยานแล้วก็บุนราเซนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เป็นฝ่ายของ เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ที่เปิดเลทราคามาต่อที่ตอนนี้ลูกครึ่งนะครับก็ถือว่า เป็นแต้มต่อที่เยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยนะครับผมยังมองว่าเจ้าถิ่นอย่างดอร์ทมุนด์นะครับออกสตาร์ทสองเกมแรกถือว่า ทำผลงานก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับด้วยผลงานชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็วันนี้เนี่ยสำหรับดอร์ทมุนด์แล้วเนี่ย ผมยังถือว่ายังมีสภาพนักเตะที่ยังเหนือชั้นกว่าฮอฟเฟนไฮม์อาจจะไม่มากสักเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าดอร์ทมุนด์จะเก็บแต้มในบ้านของตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับเชื่อว่าจะ ต้องกำชัยในบ้านของตัวเองให้ได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมวันนี้ฟันธงไปอยู่ที่บูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมต่อไปลูกครึ่งนะครับอาจจะเป็นราคาที่สูงสักนิดนึงนะครับแต่เชื่อว่านักลงทุนอย่างหลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบในแนวทางเดียวกันนะครับวันนี้ขออนุญาตฟันธงไปอยู่ที่ดอร์ทมุนด์ต่อไปลูกครึ่งครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทีเด็ดเด็กเก็บบอลนะครับวันนี้ผมลุงใหญ่ต้องลาไปก่อนแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ